สวัสดีครับนะครับ อี พี นี้นะครับจะมานำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนการ เพาะ ทานตะวันงอกหรือว่าต้นอ่อนทานตะวันนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีเพาะสูตรของผมเองเลยนะครับ ว่าเพาะยังไงแล้วให้ ต้นอ่อนทานตะวัน มี ลักษณะต้นยาวขาวแล้วก็อวบนะครับ อันนี้คือผมลองทำเอง คือลองผิดลองถูกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะเอา เทคนิคนะครับ หรือว่าวิธีการของผมมา แนะนำเพื่อนๆนะครับเผื่อคนไหนสนใจนะครับ สนใจที่จะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมเหมือนกับผมนะครับ ถือว่าเป็นทำทำเป็นอาชีพเสริมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นอาชีพหลักนะครับ สามารถทำได้นะครับ โดยผมจะแนะนำทีละขั้นตอนเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ จริงๆเพียงแค่รู้ใจเขาจริงๆ มันไม่ได้ยากนะครับสำหรับการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ตอนนี้กำลังศึกษา ต้นอ่อนอื่นๆอยู่นะครับ แต่หลักๆที่ผมคิดว่าผมทำได้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวต้นอ่อนทานตะวันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไปดูกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนการเพาะอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ว่าอุปกรณ์ในการเพาะต้นอ่อนทานตะวันของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับ ง่ายๆนะครับ วัสดุที่เราจะใช้เพาะเนี่ยหาได้ง่ายๆตาม ท้องตลาดหรือแถวบ้านนะครับ มีสิ่งไหนหยิบจับใช้ได้ก็จะใช้ไปนะครับ ก็จะไม่มี ยังไงล่ะเพื่อลดต้นทุนเนาะเพื่อให้เรา ลดระยะเวลาในการเพาะปลูกของเราได้ด้วยนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของที่ขาดไม่ได้เลยคือพระเอกของเรานะครับ ก็คือเป็น เมล็ด เมล็ด ทานตะวันนะครับ ที่ผมใช้เลือกใช้ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ไทยนะลายไทยนะพันธุ์ลายไทยนะครับ ซึ่งจะมีอัตรางอกค่อนข้างดี แล้วที่ผมลองมาหลายๆพันธุ์พันธุ์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ได้ต้นที่สวยดีนะครับ ได้ต้นที่สวยต้นยาวนะครับ แล้วก็ ขาวอวบดีนะครับ อันนี้คือเมล็ดทานตะวันนะครับ ให้ดูใกล้ๆแต่เมล็ดทานตะวันเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนในการในการ แช่น้ำนะครับ แล้วก็บ่มไว้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ หรือมีขั้นตอนแบบไหนนะครับ ตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์ก่อน อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เม็ดทานตะวันนะครับ เมล็ดทานตะวันที่เราต้องใช้เพาะนะครับพระเอกของเรานะครับ ส่วนที่สองนะครับ หาได้ง่าย ๆเลยคือ ดินนะครับ ดินถุง ซึ่งบางเจ้าอาจจะใช้ ขุยมะพร้าวอย่างเดียว บางเจ้าใช้ดินอย่างเดียวนะครับ แต่ของผม ง่ายสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ไปซื้อดินถุงมาเลยนะครับ ง่ายๆ ดินถุงก็คือ ขอให้มีส่วนผสมของ อ่า ปุ๋ยปุ๋ยคอกมี ตัวขุยมะพร้าวผสมอยู่นะครับ มีแกลบดำนะครับ ลักษณะของดินถ้าเอาออกมาแล้วจะออกดำๆหน่อยอะไรประมาณนั้นใช้ได้เลยนะครับ ก็หรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ดินเพาะปลูกทั่วๆไปนะครับ ก็จะเขียนบอกว่าเป็นดินเพาะปลูกแล้วกันนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วๆไปได้เลยนะครับ อย่างที่สามนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือถาดเพาะนะครับ ถาดเพาะครับ ซึ่งถาดเพาะเองมันจะมีอยู่หลายลักษณะนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนี้บ้าง หรือเป็นอีกแบบ ที่มีขอบที่บางกว่านี้ยาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถาดเพาะได้เหมือนกัน แต่ผมเลือกใช้ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้รูเขาก็จะเยอะหน่อยนะครับ ระบายน้ำได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เวลาที่ต้นอ่อนเขาขึ้นมานะครับ มันจะล้มยากหน่อยเพราะว่ามันมีขอบที่พอที่จะจับได้ แต่ถามว่าพอมีขอบขึ้นมา ก็จะมีปัญหาเรื่องของการตัดยากกว่าตัวที่ขอบเตี้ยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ อันนี้ผมเลือกใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ หาซื้อได้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อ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 ตะกร้านะครับ ซึ่งราคาไม่สูงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเจียงนะครับ เจียง สำหรับ เกลี่ยดินแค่นั้นเอง ไม่มีไม่เป็นไรครับ ไปหาไม้ไปหาอะไรมาใช้แทนได้เลย ไว้สำหรับกดทับแค่นั้นเองนะครับ อันนี้สำหรับตัวเจียงนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ จะเป็นพวกเศษกระดาษ จะเป็นหนังสือเป็นอะไรที่ใช้แล้ว นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ ไอ้ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เน้นว่าเป็นการเอาของที่ไม่ใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็จะใช้สำหรับการ รองถาด นะครับ ก่อนที่จะเอาดินลงนะครับ เหตุผลทำไมถึงทำไมต้องใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนส่วนแรกเลยก็อย่างที่บอกว่ามันมีรูใช่ไหมครับ ถ้าใส่ดินลงไปดินออกหมดนะครับ หนึ่งก็คือเรา ไว้กันดินรั่วลงตามรูนะครับ สองคือเวลาที่เรา ตัดเก็บผลผลิตเสร็จ เวลาทิ้งทิ้งง่ายมากเลย เพราะว่าตัวนี้เราจะสามารถยกทิ้งโดยที่มันไม่จะไม่ไม่ติดถาดแล้วถาดเราก็จะเอามาทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้ก็ประโยชน์ของของกระดาษเนาะที่ที่ผมเลือกใช้อยู่ อุปกรณ์ลักษณะอ่าอ่า ที่เราใช้สำหรับเพาะต้นอ่อนทานตะวันมีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพาะเริ่มตั้งแต่การ บ่มเม็ดหรือว่าแช่เม็ดเลยแล้วกันนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ครับขั้นตอนการเตรียมเม็ด เมล็ดทานตะวันก่อนที่จะทำการเพาะนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ เราได้เมล็ดทานตะวันมาแล้ว แน่นอนสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรื่องของการคัดเม็ดที่เสียนะครับ เอาเม็ดที่เสียทิ้งไป เม็ดแตกเม็ดหัก หรือว่าเศษเศษอะไรต่างๆที่ปนมากับตัว เมล็ดทานตะวันเราเนี่ยเอาไปทิ้งให้หมดนะครับให้เหลือแต่เม็ดทานตะวันที่มีคุณภาพเพื่อที่จะเวลาที่เราเพาะแล้วมันจะได้ไม่มี ส่วนเศษอะไรต่างๆที่มันอาจจะมันไม่งอกนะครับแล้วมันจะเน่าแล้วทำให้เกิดเชื้อรามีผลระยะยาวสำหรับการเก็บ ผลผลิตของเรานะครับก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยทำความสะอาดทำความสะอาดเสร็จนะครับ เอาเม็ดทานตะวันเนี่ย ไปล้างน้ำสัก สองสาม ครั้งก่อนนะครับล้างก่อนก่อนที่จะแช่นะครับล้างทิ้งก่อนซึ่งอย่างน้อยคืออะไรที่ปนเปื้อนมากับเม็ดเขานะครับมันก็จะได้ชะล้างไปก่อนหนึ่งรอบนะครับ เอาล้างไปสัก สองสาม รอบนะครับเสร็จแล้ว นะครับ เอาเม็ดทานตะวันนี้แช่ไว้เลยนะครับ ในส่วนตัวผมสูตรผมก็คือแช่ไว้คืนหนึ่งนะครับคือประมาณสักทุ่มสองทุ่มแล้วผมก็เริ่มแช่แล้วนะครับพอแช่เสร็จนะครับตื่นเช้ามานะครับหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าก็ได้ เอามาห่อผ้าเลยนะครับลักษณะห่อผ้าก็คือ แบบนี้เลยนะครับอย่างอย่างที่เห็นเลยนะครับ อ่าห่อไว้อย่างนี้เลยนะครับด้วยผ้าผ้าบางผ้าอะไรทั่วๆไปนะครับห่อแล้วก็ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็ใส่กระมังใส่ภาชนะอะไรไว้ก็ได้ ซุกไว้ในที่ร่มนะเอาไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อให้อ่าเขามีความชื้นสักนิดหนึ่งนะครับ พอ ผมเช้ามาผมอันนี้ก็เรียกว่าการบ่มนะครับบ่มไว้เสร็จตกมาประมาณสักบ่ายๆหรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะครับแต่อย่าให้นานกว่านี้นะครับก็คือผ่านไปอีกสักประมาณ สาม สี่ ห้า ชั่วโมงขั้นต่ำนะครับห้าชั่วโมงขั้นต่ำแล้วก็ นำมาเพาะได้นะครับ พอเราบ่มเสร็จมันจะมีเมล็ดเราจะมี ตัวเขาเรียกอาจมองไม่เห็นไหม ขาวๆเห็นไหมครับมันจะมีตัว รากเขาโผล่ขึ้นมานิดนึงเอาประมาณนี้พอนะครับอย่าให้ยาวกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้มันจะมีปัญหาเรื่องของศักยภาพของรากเขาที่จะทิ่มลงดินนะ ทำได้ไม่ดีพอแต่ถ้าลักษณะแบบนี้เขาพร้อมที่จะทิ่มลงดินเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรเทคนิคนะครับว่าอย่าให้อย่าให้ยาวไปถ้างั้นจะเกิดปัญหาของรากลอยนะครับอันนี้แค่นั้นก็เสร็จแล้วเรื่องของการเตรียมเตรียมตัว เม็ด เมล็ดทานตะวันที่เราจะทำการเพาะก็คือแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ มาบ่มอีกห้า หก เจ็ดชั่วโมงแล้วแต่ถ้าเราเราสะดวกแต่ว่ามาสังเกตดูค่อยๆมาเปิดดูแล้วกันว่าอย่าให้รากมันยาวมากให้มันโผล่มานิดเดียวพอนะครับเราเราก็จะทำการเพาะต่อได้เลยทีนี้วิธีการเพาะไปดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่ผมเอากระดาษรองพื้นเสร็จนะครับ แล้วก็เท ดินนะครับ ที่เราจำเป็นที่เราจะต้องเพาะลงที่ถาดเพาะเรานะครับ เราก็จะมาเกลี่ยดินนะครับ โดยนะครับดินที่เราใส่นะให้กะประมาณไว้สัก ถ้าเราอัดแน่นแล้วนะ ให้มันอยู่สักข้อ ข้อมือนะครับ หรือประมาณสัก ข้อนิ้วข้อข้อนิ้วมือนะครับ หรือประมาณสักสักสักสองเซนพอไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะเพราะว่าต้นอ่อนเองเราใช้การเพาะแบบระยะสั้นนะครับ หรือว่าอายุสั้นนะครับ มันจะใช้เวลาแค่ หกถึงเจ็ด วันเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นใส่เยอะไปก็ไม่มีประโยชน์เปลืองเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาแค่ พอที่จะ มีสารอาหารให้เขานะครับ ภายในสัก หกเจ็ด วันนี้พอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ดินประมาณนี้นะครับ เกลี่ยให้เสมอนะครับทำแบบนี้ไป ทุกๆตะกร้านะครับ อัดให้แน่นนะครับ เห็นไหมครับ ดินผมจะออกสีดำๆมีขุยมะพร้าวปนบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไร อันนี้คือเจียง ถ้าใครไม่มีก็ใช้ใช้ตัวไม้หรืออะไรก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย เวลาปาดเวลาอะไรนะครับ เวลาที่เราทำพื้นมันเรียบ เวลา หว่านเมล็ดลงมันก็จะง่ายสำหรับการเกลี่ยหรือว่าเกลี่ยให้มัน เท่าๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมดินนะครับ ครับหลังจากเราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นการหว่านนะครับเออพอดีผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับ อัตราในการใช้ตัว เมล็ดกับตัวตะกร้านะครับ กับวัสดุเพาะว่าเราใช้เท่าไหร่ปริมาณนะครับ สัดส่วนนะครับของผมก็คือเมล็ดก่อนที่จะเอาไปแช่นี่ ห้าขีดก็จะใช้ห้าตะกร้า นั่นหมายความว่า ขีดละตะกร้านะครับ ซึ่งตะกร้าก็จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสักสามสิบสองเซนยาว ห้าสิบเซนนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ สัดส่วนก็คือ หนึ่งขีดก่อนแช่กับตะกร้าหนึ่งตะกร้านั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับเมล็ด ห้าร้อยกรัม หรือว่าห้าขีดก็จะใช้ห้าตะกร้านะครับ อ่าไปดูกัน หว่านเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ความถี่ของเม็ดที่เราหว่านลงไปนะครับ ก็คือ หนึ่งขีดต่อหนึ่งตะกร้านะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ ความถี่ที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเราหว่านไปแน่นอนนะครับ มันก็จะมีกลบหรือว่า ทับกันอยู่นะครับ เราต้องเกลี่ยนะครับ เกลี่ยเม็ดไหนที่ตะแคงอยู่นะครับ เวลาเราตบมันก็จะนอนลง นะครับ มันต้องเป็นในแนว นอนนะครับ เพื่อง่ายต่อการแทงราก ของต้นอ่อนนะครับ ตบได้เลยนะครับ ความห่างทีก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เนื่องจากเราโรยด้วยมือเนี่ยมันก็จะ มีจุดห่างมั่งถี่มั่งแต่ก็เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้คือ เราก็หว่านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราหว่านเสร็จนะครับ เราก็จะ รดน้ำนะครับ วิธีการรดก็ง่ายๆเลยครับ ผมก็ใช้สายยางพ่นฉีดลงไปเลยนะครับ ก่อนที่จะสู่ขั้นตอนต่อไปคือการทับถาดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรดน้ำกันก่อนเลย ครับรดน้ำก็รดแบบง่ายๆอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือใช้สายยางเลยนะครับ ความชื้นนะครับ ก็กะประมาณเอาแล้วกันนะครับ อย่าให้แฉะจนเกินไปนะครับ หลังจากเรารดน้ำเสร็จนะครับ ก็จะ ทิ้งไว้ให้เขามันหมาดสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสู่กระบวนการการทับถาด การทับถาดของผมนะครับพอดีลืมบอกไปตั้งแต่แรก ถ้ามีก็ใช้ไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ผมจะใช้ตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ สำหรับการรองในแต่ละชั้นก่อนฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัดให้เท่ากับตัวก้นก้นถาดนะครับ ถ้ามีก็ใช้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ก็ทับไปเลยโดยไม่ต้องอันนี้แต่ก็จะมีเสี่ยงต่อไอ้ ต้นอ่อนที่เขา แทงยอดขึ้นมานะครับ อาจจะไปทะลุตรงรูด้านล่างของของแต่ละชั้นนะครับ ก็จะอาจจะเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็อันไหนที่มันเสียมันทะลุแล้วเราดึงออกมาแล้วก็ทิ้งไปนะครับ อัตราการทิ้งก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ตัวแผ่นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ครับหลังจากวางฟิวเจอร์บอร์ดเสร็จนะครับ แล้วก็ถาดมาซ้อนทับกันแบบนี้เลยนะครับ ชั้นสุดท้ายก็จะใส่ฟิวเจอร์บอร์ดไว้ แล้วก็จะมีตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งมาวางทับด้านบน แล้วก็หาอะไรหนักๆทับไว้นะครับ ซึ่งการทับถาดแบบนี้มันจะช่วยให้เรื่องของตัว ต้นอ่อนทานตะวันงอกเราทิ่มรากลงดินได้ดี รากไม่ลอยนะครับ ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้นะครับ รากลอยเสียหายหมดนะครับ ก็คือ จะได้ต้นอ่อนที่ ยังไงล่ะบางต้น บางต้นก็ เจริญเติบโต บางต้นก็ไม่เจริญเติบโตเนื่องจากรากไม่ได้หยั่งลงดินอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่เสมอกันการได้ผลผลิตก็จะออกมาไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนสำคัญมากคือเรื่องของการทับถาดระยะระยะเวลาในการทับถาดของผมก็คือจะอยู่ที่สองคืนนะครับ ก็คือคืนนี้คืนหนึ่งนะครับ เช้ามาผมก็จะเปิดออกมาแล้วก็รดน้ำนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะครับแล้วทับไว้เหมือนเดิมอีก ถึงแม้ว่ามันจะงอกขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไปทับมันแล้วมันจะหักไม่ต้องกลัวก็คือทับลงไปเหมือนเดิมอีกครับ หาอะไรหนักๆทับไว้ข้างบนอีกนะครับ อีกคืนหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วค่อยคืนที่วันที่สองค่อยมาเปิดออก แล้วก็คุม คุม แสงอีกต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บหลังจากเราทับถาดกันเราจะเก็บไว้ยังไงนะครับ นี่นี่เลยครับ หลังจากที่เราทับถาดกันไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็หาอะไรหนักๆมาวางทับของผมเป็นกระสอบผ้าเลย เป็นเสื้อผ้ามือสองที่ผมขายอยู่นะครับ แต่บรรจุไว้ในกระสอบอยู่ก็สามารถเอามาทับได้ มีครกมีหินมี อิฐบล็อกอะไรต่างๆ เอามาทับได้เลยนะครับ หนักยิ่งหนักยิ่งดีนะครับ อ่าอันนี้ จะเป็นชั้นที่มี ต้นอ่อนนะครับ ข้างบนจะเป็นตะกร้าเปล่า ผมก็วางทับไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เก็บไว้ในที่ร่มแบบนี้อย่างที่ผมบอกก็คือคอยเปิดมารดน้ำแล้วก็ปิดไว้ทับไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับขั้นตอนการเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือเรื่องเรื่องของการเพาะแล้วก็ ทับถาดนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม อี พี หน้านะครับ ก็คือมาดูผลการติดตามเรื่องของการทับถาดแล้วมันจะเป็นยังไง มันงอกไได้ขนาดไหนนะครับ แล้วต้องคุมแสงแบบไหน แล้วพอคุมแสงเสร็จแล้ว มันจะได้ต้นอ่อนขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้ว กี่วันนะครับ ถึงวันไหนเราถึงจะต้องตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่า ผลของการ เพาะแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่รับรองนะครับ ไม่ผิดหวัง อย่าลืมติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ